คืนนี้มีใครอยากกลับมาหาคุณหรือเปล่า โอ้นะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาของคุณนะคะน่าจะสัมพันธ์กับคลิปนี้นี่แหละถึงได้เปิดเลื่อนฟีดนะคะมาเจอคลิปนี้หากคุณคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันนะถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะนี่คือคำทำนายของคุณนะมาดูกันว่าค่ำคืนนี้มีใครบางคนกำลังนึกถึงคิดถึงและอยากจะกลับมาหาคุณบ้างหรือเปล่านะหากคุณใจกล้าอยากจะฟังด้วยกันก็อยู่ด้วยกันหากคุณใจไม่กล้าพอก็เลื่อนผ่านไปได้เลยเอามาดูกันค่ะว่าค่ำคืนนี้มีใครบางคนนึกถึงคิดถึงคุณและอยากจะกลับมาหาคุณบ้างหรือเปล่าหนึ่ง สองและสามจ้าโอ้ยชัดเจนแล้ว ชัดเจนแล้วว่าค่ำคืนนี้มีใครบางคนรู้สึกนึกถึงคิดถึงคุณเสียดายคุณแล้วอยากจะกลับมาหาคุณนะคะว้ายนะ คนเก่าๆใครเก่าๆคนคุยเก่าแฟนเก่าต้องบอกเลยว่าค่ำคืนนี้เขาน่าจะเห็นเสน่ห์ในตัวคุณหรืออาจจะรับรู้หรือเห็นว่ามีคนมาสนใจคุณค่อนข้างมากแล้วรู้สึกห่วงก้างขึ้นมารู้สึกหึงหวงขึ้นมารู้สึกว่าลมหึงขึ้นหน้าขึ้นมารู้สึกว่าเห็นคุณมีคุณค่าขึ้นมาแล้วทำให้รู้สึกว่าเขาน่าจะหึงหวงคุณนั่นแหละเออในวันนี้นะเออ เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้พอเขารู้สึกหึงหวงคุณขึ้นมาห่วงก้างขึ้นมาแล้วความรู้สึกถัดมาก็คืออยากจะกลับมาหาคุณนั่นเองว้ายนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมีความหึงหวงมีความห่วงมีความรู้สึก อยากจะแสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของขึ้นมาอีกครั้งว้าย ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จุดสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกเนาะอุ้ยตายแล้วดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสว่าเขาจะกลับมามีโอกาสว่าเขาจะกลับมาเขาอาจจะกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีนะกลับมา ทำท่าทำทีดูเหมือนกับว่าอยากจะขอคืนดีกับคุณในเร็ววันนี้นั่นเองโอ้นะ แต่ดูคุณยังกลัวๆเนาะหรืออาจจะรู้สึกกังวลใจอาจจะรู้สึกไม่แน่ใจอาจจะรู้สึกว่าบางคนอาจจะเจ็บช้ำมามากเพราะฉะนั้นการกลับมาของเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกกังวลใจไม่แน่ใจหรืออาจจะรู้สึก ไม่รู้ว่ากลับมาแล้วมันจะดีไหมด้วยเหมือนกันเนาะเออแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ที่แน่ๆเนี่ยค่ำคืนนี้เขานึกถึงคิดถึงคุณอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์หรือว่าเขาอาจจะรับรู้ว่ามีคนแอบชอบคุณเยอะมีคนให้ความสนใจคุณเยอะหรือเขาอาจจะเห็นนั่นแหละนะการเปลี่ยนแปลงของคุณนะในทิศทางที่ทำให้คุณมีสง่าออร่าราศีมากๆทำให้เขารู้สึกร้อนรนทนไม่ได้ร้อนรนทนไม่ไหวหึงหวงขึ้นมาภายในใจแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะกลับมาหากลับมาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกสักครั้งหนึ่ง ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกนะจ๊ะ โอ้ดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสนะ ถ้าไม่ใช่ค่ำคืนนี้เลยนะก็ต้องบอกว่าเร็วๆเนี้ยเขาน่าจะมีโอกาสทักทายมาหาคุณอย่างแน่นอน เขาจะทักมาบอกว่าคิดถึงเขาจะทักมาถามว่าสบายดีไหมเขาจะทักมาถามว่าทำไมช่วงนี้ดูดีขึ้นน่ารักขึ้นมีแฟนหรือยังมีคนมาจีบหรือเปล่าเขาจะทักมาไถ่ถามนะมาสืบนะแหละนะมาอยากรู้เรื่องคุณในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนโอ้นะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ